ลูกๆอีฉันตื่นสาย แต่หมาแมวตรงเวลาเป๊ะ เช้าๆก็วุ่นกับงานบ้านงานเรือนนี่แหละจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะคะ จริงๆ ตอนนี้เด็กๆปิดเทอม แต่เราเลือกที่จะโฮมสคูลในปีการศึกษาหน้า ลูกสาวบ้านนี้เบื่อไม่มีอะไรทำเลยขอเรียนก่อน ไว้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงบ้าง แล้วเรียนของอะไร วันนี้ร้อนมากก็ยังไปสรรหากิจกรรมให้ลูกทำได้ ต่อแถวซื้อคุกกี้ครึ่งชั่วโมง ชมไดโนเสาร์ห้านาที อีแม่จะเป็นลม แต่มีลูกเล็กก็ต้องหาอะไรให้นางทำกัน ออกจากบ้านยังไงมันก็ต้องเสียตังค์ ดูลูกอีฉันสิคะกิน กิน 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 แล้วก็กิน อัดไอติมต่อ บ้านนี้ก็น่าจะหมดไปกับของกินมากที่สุดนะจ๊ะ ค่าน้ำมันไม่เท่าไหร่หรอก เบาๆ เทียบกับค่ากินลูกอีฉันแล้ว โอ้ ไม่อยากจะพูด ได้ของหวานน้ำตาลดีดมาอีกหนึ่งกรุบ ตกเย็น healthy ชะ อยู่ที่นี่ก็ต้องทำอาหารกันเองนะคะ ไปซื้อเขากินแบบอยู่ไทยไม่ไหวหรอก ตายก่อน ใครว่ากินขนมแล้วจะกินข้าวต่อไม่ได้ ไม่ใช่ลูกอีฉันจ้ะ ขออภัยเสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ แอบอัดตอนลูกหลับกัน ลองทำคลิปแรกก็สนุกดีค่ะ รอติดตามชมคลิปต่อๆไปนะคะ